น่าทานมาก มีประโยชน์ด้วยค่ะ ทำง่ายด้วย วัตถุดิบน้อยอย่าง ซุปไข่ข้นของเราเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ ใส่ไปคนไปนะคะ ไข่ก็จะเริ่มเป็น เอ่อ แบบนี้ค่ะ เขาก็จะแตกออกมาแบบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับซุปไข่ข้น สูตรอร่อยทำง่าย ห้า นาที เอาไว้ซดร้อนๆนะคะ คุณหนูก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบทานได้ง่ายๆค่ะ เมนูสร้างสรรค์แค่มีไข่เองนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ซดร้อนๆ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เตรียมไข่สองฟอง สำหรับซุป หนึ่งถึงสอง ที่นะคะ ถ้าทานมากกว่านี้ก็ทำเพิ่มได้ค่ะ ตีไข่เหมือนทำไข่เจียวเลยนะคะ จากนั้นก็ตั้งน้ำใส่หม้อนะคะ เราก็ต้มจนน้ำเนี่ยเริ่มเดือด ปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาวหรือซอสถั่วเหลือง หรือว่าจะเป็นรสชาติของอูมามิพวกผงปรุงรสก็ได้ค่ะ อันนี้ก็พริกไทย ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ารสกัน น้ำเริ่มเดือดแล้ว อันนี้คือแป้งมันผสมน้ำ น้ำเปล่านะคะ ใช้แป้งข้าวโพดก็ได้ เราก็ค่อยๆใส่ลงไปในน้ำซุปเลยค่ะ น้ำซุปก็จะเริ่มเหนียวข้น เหมือนกระเพาะปลาเลยนะคะ ความเหนียวเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ มากน้อยแค่ไหนแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ของเจ๊ปานได้เหนียวประมาณนี้โอเคแล้วค่ะ เป็นน้ำซุปแบบซดร้อนๆ แล้วเราก็ใส่ไข่ที่เราตีเอาไว้ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ใส่ไปคนไปนะคะ ไข่ก็จะเริ่มเป็น เอ่อ แบบนี้ค่ะ เขาก็จะแตกออกมาแบบนี้ ดูเป็นเนื้อไข่ที่น่าทานมากๆ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ซุปไข่ข้นแบบสูตรง่ายๆ เท่านี้ก็ได้ซุปร้อนๆ อร่อยๆ เอาไว้ทานแล้วนะคะ เมนูทำง่าย สดร้อนๆ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์ ทำให้ทุกคนในบ้านชอบแน่นอนเลยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ